คลิปนี้พาทุกคนมาดูการวางระบบน้ำโดยใช้พลังงานจากโซล่าเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นโรงปั๊มนะคะทุกคนเลิศหรูอลังการมากนะคะ แผงที่เราใช้นะคะ อาจจะใช้ สามร้อยสี่สิบ วัตต์จำนวน ห้า แผงด้วยกันนะคะ แล้วก็ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์จำนวน หนึ่ง แผง ซึ่งการควบคุมเนี่ยทั้งหมดเราก็จะมีการคำนวณการออกแบบให้นะคะ ว่าควรจะเลือกขนาดแผงเท่าไหร่ดี ตรงไหนควบคุมโซนในการรดน้ำ ตรงไหนควบคุมระบบไฟภายใน มีการสำรองไฟใช้นะคะ หรือจะใช้ไฟในการเปิดแสงสว่างอะไร ซึ่งโจทย์ต่างๆพวกนี้นะคะเราจะต้องเคลียร์กันก่อนที่จะวางระบบนะคะ ตรงนี้นะคะได้มีโอกาสไป service อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเจ้าของสวนนะคะ มีการวางเพิ่มค่ะทุกคนจากที่เราใช้ระบบในการรดน้ำแล้วใช่ไหมคะ ปรากฏว่ามันเกิดปัญหาว่าน้ำไม่พอก็เลยจะต้องดูดน้ำจากคลองหน้าสวนนะคะ เข้ามาข้างในอีกนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแยกแผงไปต่างหากนะคะ ตรงนี้ก็เลยถือโอกาสดีนะคะ มาตรวจสอบตรวจเช็คระบบให้นะคะ เพื่อเป็นการดูนะคะว่าระบบยังใช้งานได้ดีไหมตรงไหนนะคะ เสื่อมสภาพหรือก็สูญเสียอะไรไปบ้างหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นการ service นะคะ ดังนั้นนะคะถ้าใครติดตั้งนะคะ ให้เราดูแลเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถาม ถ้ามีปัญหาในระหว่างการใช้งาน หรือคุณจะปรับปรุงแก้ไขอะไรก็ติดต่อทีมงานนี้หน่อยได้เสมอค่ะ เพราะว่าเรายินดีดูแลเหมือนการทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งให้เรานะทั้งเจ้าของสวนแล้วก็ทีมงานวางระบบเนี่ยสำเร็จไปพร้อมๆกัน ตรงนี้นะคะ นอกจากพื้นที่ข้างนอกเนี่ยก็จะมีการรดโรงเรือนข้างในนะคะด้วยนะคะ ตรงนี้ข้างในจะเป็นการปลูกต้นวานิลานะคะ ก็ประมาณสักเกือบสามร้อยต้นนะคะ แล้วก็พื้นที่ข้างนอกอีกนะคะประมาณห้าร้อยต้นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งโซนต่างๆจำนวนต้นไม้ต่างๆ น้ำจะเพียงพอไม่เพียงพออะไรยังไงไหมนะคะ มันจะต้องมีการออกแบบแล้วก็คำนวณไว้เรียบร้อยก่อนนะคะ ระบบเราก็จะชัวร์นะคะ ตรงนี้นะคะเนื้อที่ก็ประมาณ สิบสอง ไร่ค่ะ ทุกคนก็แบ่งพื้นที่ตามที่เห็นนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นโรงเรือนนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นขุดสระทำเป็นโคกหนองนานะคะ มีการขุดสระล้อมรอบนะคะ มีสระนะคะรูป Infinity สับรูปหัวใจอะไรต่างๆ มากมายตามการออกแบบที่หลายคนคุ้นเคยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าปัญหาที่ประสบนะคะของสวนนี้ก็คือว่าไม่มีกระแสไฟฟ้ามาถึงนะคะ การขอกระแสไฟฟ้าก็อาจจะสูญเสียค่าใช้จ่ายมากจนเกินไป ทางเจ้าของสวนก็เลยใช้โซลาร์เซลล์ทั้งระบบเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าลงทุนทีเดียวก็ใช้ไฟได้ตลอดเลยนะคะ ขอเพียงแค่เราดูแลบำรุงรักษาระบบให้ใช้งานได้ต่อเนื่องก็เพียงพอแล้วค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างอีกดีๆของการใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามนิดหน่อยแล้วก็ทีมงานได้นะคะ ยินดีแนะนำค่ะ